การที่เรียกว่าเหมือนกับ อื่นๆมึนๆง่วงๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ดร.เจี๊ยบก็กำลังจะฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกานะคะ อยากจะบอกว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ที่นี่เห็นไหมคะแต่งชุด PPE แล้วก็เป็นพยาบาลวิชาชีพด้วยมั่นใจได้ในความปลอดภัยนะคะ แล้วก็สบายๆเลย นะคะการตรวจเขามีการตรวจคัดกรองตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นความดันนะคะหรือว่าชีพจรเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ แล้วก็มีน้ำให้ดื่มด้วยหลายท่านที่ลืมเอาน้ำมาไม่ต้องกังวลนะคะ สถานที่สะอาดสะอ้านอยากแนะนำให้มาฉีดกันค่ะประเทศไทยจะได้ปลอดโควิดนะคะนี่คุณพยาบาลสวยด้วยขอบคุณนะคะ ค่ะนี่หลายๆท่านเลยที่มาช่วยกันนี่แอสตร้าเซเนกาค่ะขอบพระคุณค่ะ
ดร. เจี๊ยบจะมาอัปเดตการฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาในวันที่2นะคะดร.เจี๊ยบฉีดเข็มแรกเมื่อวานนี้ แล้วเมื่อวานนี้ก็คือตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเล็กน้อย มีอาการ เหมือนกับแบบหนาวหนาวเนาะหนาวหนาวร้อนๆอย่างเงี้ย รู้สึกมีไข้ต่ำๆก็เลยมากินยาพาราเซตามอล500มิลลิกรัมนะคะ1เม็ด หลังจากกินยาแล้วเราก็ดื่มน้ำเยอะๆ ผลปรากฏว่าไข้ลดค่ะก็เลยนอนหลับสบายนะคะส่วนผลข้างเคียงอันอื่นก็คือง่วง อันนี้ก็เป็นปกตินะคะง่วงก็ไปนอน แล้ว เจริญอาหารนะคะหลายท่านอาจจะมีแบบท้องเสียบ้างเล็กน้อยสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ดร.เจี๊ยบไม่มีเลยเจริญอาหารทานอาหารเก่งและอร่อยไปหมดทุกอย่างอันนี้น่าจะดีนะคะแสดงว่าร่างกายเราเนี่ยตอบสนองต่อวัคซีนได้ดี วันนี้ไม่มีอาการอะไรเลยเรียกว่าสดชื่นหน้าตาก็สดใสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตอาการอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแนะนำให้ไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆเลยนะคะปลอดภัยนะคะมีภาวะแทรกซ้อนนิดเดียวเป็นเรื่องที่เราทนได้นะแต่ว่าเราจะไม่ต้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาลไม่ต้องไปเข้า ICU ไม่ต้องถึงแก่ชีวิตนะถือว่าตรงนี้คุ้มกว่านะคะ ก็ฝากให้ทุกท่านช่วยกันเลยค่ะไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆประเทศไทยก็จะได้กลับคืนสู่ภาวะปกติแล้วจะถึงวันที่เราโอ้โหจะอิสระเสรีถอดหน้ากากกันมาอัปเดตอาการฉีดวัคซีนในวันที่3นะคะ
ขอได้
วันที่3ในดร.เจี๊ยบเขาเรียกว่าโอ้โหเป็นปกติมากๆเลย รู้สึกเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรมา ก็เหมือนกับกินนอนอะไรได้ปกตินะคะก็มีเพิ่มเติมก็คือหิวบ่อยมาก ชอบไปกินนู่นกินนี่อะไรตลอดนะคะทำให้เราน้ำหนักขึ้น แต่อาการโดยทั่วไปที่เป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเนี่ยก็คือ ไม่มีเลยนะคะดังนั้นดร.เจี๊ยบก็มั่นใจแล้วก็แนะนำให้ไปฉีดกันนะคะ แล้วก็ยังไงถ้ามีพรุ่งนี้อีก เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตนะ แต่ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะมีอาการแค่ใน 3 วันแรกเท่านั้นเอง ถ้าพ้นจาก 3 วันแรกไปแล้วปกติก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ดร.เจี๊ยบยังทำอยู่ก็คือนี่เลยค่ะ นี่ ดื่มน้ำมากๆจำไว้นะคะ ดื่มน้ำมากๆ แล้วอย่าเพิ่งไปออกกำลังกายหนักเด็ดขาดเลยนะคะ วันที่ 4 นี้ขอบอกว่า โอ้โห ชิลๆมากเลยอ่ะ สบายมากเลย สดชื่นนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการที่เรียกว่าเหมือนกับ อื่นๆมึนๆง่วงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าสดชื่นสดใส เฟรชมากเลยนะคะ ก็ผลจากการที่เราดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็เรานอนเยอะๆนะคะ ช่วงวันสองวันแรกเนี่ยจะง่วง แต่ว่าวันที่3นะไม่ค่อยง่วงละ วันที่4เนี่ยจะสดชื่นก็คือใช้ชีวิตปกติได้เลย แล้วก็ยังเจริญอาหารอยู่ ก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ จะได้ไปช่วยสร้างเสริมร่างกายเราเนี่ยให้สร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วๆนะ โดยเฉพาะพวกอาหารพวกโปรตีนน่ะจะไปช่วยมากเลย แล้วก็พวกวิตามินต่างๆนะคะ จะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ วิตามินซีนะทานเข้าไปเลยค่ะ นอกจากนั้นก็เรียกว่าไม่กังวลอะไรเลยนะคะ ขนาด astrazeneca ที่ใครบอกว่าอุ้ยแพ้กันเยอะ น่ากลัวอะไร อุ้ยไม่น่ากลัวเลย ไปฉีดกันเถอะค่ะ ฉีดกันเยอะๆเลยนะคะ เราจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วเราทุกคนก็จะได้ โอ้โห กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมกันได้สักที เศรษฐกิจจะได้ฟื้นค่ะ เราต้องช่วยกันนะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็พรุ่งนี้ก็ไม่มาอัปเดตนะคะ แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง แต่ยังไงวันนี้ก็ลากันไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ